ครับตอนนี้น้ำก้นจานเหลี่ยมครับ จานเหลี่ยมจะพาไปใส่เนาะ มื้อนี้ ไม่ <laughs> รู้ว่าอยู่ไสผมงงๆอยู่ ครับวันนี้น้ำก้นจานเหลี่ยมครับนะครับแฟนคลับน่าจะเป็นแฟนคลับน้องอุ้งอิงครับ อาจจะเป็นแฟนคลับฮะ
อันนี้ใกล้บ่
เมื่อวานเมื่อวานเขาก็กินไก่ไหม
โอ้มันปวดขาป่ะบ่กินเลย เราล็อกก่อน
ครับอาจารย์เหลี่ยมเมื่อนี้อาจารย์ เรียมมีกำลังจะพาเราไป ซื้ออะไรกินนะฮะโอ้ยรอเรือรอเรือชัดเหลือเกิน
อจพบว
เบาหวานเปียก ตอนจบอ่ะตอนจบตอนจบตอนจบรู้แล้วตอนจบว่าเบาหวานเปียกนี่แหละ อะไรลูก พ่อไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาด้วย No have money
ตีเจอแน่หนูจะเอาถุงตดไปไว้
อะไร
จะเอาถุงตดไปไว้มันอาจารย์นักดนตรีเจอแน่
ลูกชั่ว <laughs> นี่ลูกกับลูกชั่วๆ ได้แล้วที่บังไฟนะครับวันนี้ น่าจะซื้อน่าจะซื้อครับวันนี้ครับ เพราะว่าไฟมันแสบตาซะเหลือเกิน อาหารเยอะแยะ อาหารเยอะแยะมากเลยครับ แต่ข่อยมีเงินเงินเปียกอยู่เลย นี่จานเหลี่ยมรอบดึกครับเอาไว้ได้กินรอบดึกเนี่ย
กินบ่เป็นดอกกุ้ง
ประมาณตีหนึ่งกันเพิ่นมาเก็บข่อยสิลงมาซื้อ
เจ้
ยังบอกเก็บดอกค่ะแจ้งค่ะ
ครับ อย่าเพิ่งเก็บเด้อครับประมาณตีหนึ่งผมสิหิวข้าว
ไม่เกี่ยวไหม
จักเป็นหยังเอา ตีหนึ่งหิวข้าวโลดจักเป็นหยังเป็นประสาทเป็นบ้าอิหยังซั่นเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหลับไปท่านโจหมดละเดี๋ยวขอจะหลับก็ได้
อันเดี๋ยวย่างเปียวเงินมันเปียง
บ่ได้คอยเรื่องกันเลย
เขาบ่ซื้อตำบักหุ่งไปกินโลดนั่น
โอ้ยแต่พุ่งกันไวดอก
<laughs>
กินกินทุกมื้อไรช่องไรรู้รู้
ท้องไหลรัวๆ เราจะทานเตี๋ยวเหรอ ตอนนี้อยากได้มีดโกนหนวดมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว ให้อาจารย์อันน้ำแรกไม่เคยดื่มอยู่
ฮะ
ให้อาจารย์ให้อาจารย์ต้นไปซื้อแล้ว
ผู้ใด
ที่นั่นนี่แหละกาแฟ ชากาแฟ
ฮะ อันนี้น้ำอาบน้ำไฟ
ซื้อไปตอนเด็ก
มันไม่มีขนมมันไม่มี no have money เลย ช่วงไงบอกภาษาอังกฤษได้ยังคำเดียว ข่อยว่าข่อยซื้อหมวกใส่บังไฟอยู่อะ อันนี้อาจารย์อาจารย์วิลเลียมพาเดินเลาะอย่างเดียวครับ
แล้วแต่ ป๊าป๊า
ป๊าป๊าไม่มีเงินเลย
เจอแน่เนี่ยถุงตด เดี๋ยวเอาอยู่จะเอาไปวางบนชั้นอังกฤษ <laughs> เจอแน่
เห็นอาวุธสงครามไหม
คิดแล้วบ่เขานะ
อ๋ออาจารย์วิลเลียมพามากินเตี๋ยวครับพามาทานเตี๋ยว เจ้ายัง ฮะ นี่เขาใครผมเอาเส้นเล็กครับ ครับผม น้ำตกนะครับ
นี่ของค่ะ
ครับโอ้ยทอพอไทยเจ้าของ
ยังไม่จะได้อยากความเต็ม
ครับ
ไฟ
อ๋อเครื่องปั่นนะ นี่แหละมันแจ๋วครับ ขนาดร้านค้ายังใส่แล้วครับ
ตั้ง ตั้งตั้งโกโก้เนี่ย
เอาโกโก้ปั่นนะครับ โกโก้ปั่นเครื่องปั่น ครับ ผมมาติดเข้าเลยดนตรีไปเลยตลกดีกว่า เอาโกโก้ปั่นกับชาเย็นปั่นนะครับ ได้ครับ จนเดีย ได้ครับ
เดี๋ยวเป็นเจ้าภาพก็ได้หรอก
อันนี้เจ้าว่าอย่าง
อัน ขวางของขวาง
โอ้ยบักพริกเลยบักพริก เอานอกผมวันครับอันนี้ว่าเป็นบักพริกครับ
โอ้ยจะคอมเล่นมุกเถอะ
มันเป็นบักพริก เอาไว้สำนีจะเกินครับคลิปนี้
กินง่ายๆครับกินเดียวกินยังบอกสดน้ำมันร้อนครับสดน้ำมันร้อนมีแห้งคอ
ขาด สอง
อากาศหนาวไหมอาจารย์
ครับ
กินของแข็งยากไหม ต้องสดน้ำร้อน
มื้อนี้ละสิหนาวแห้ง
แม่ อากาศหนาวต้องสดน้ำร้อน
ดึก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 อาจสิบแปด ค่อยว่า
สิบแปดบวก
สิบแปดองศานี่เนาะ
เจ๊
มันหนาวนะ
โอ้